ครับผมสวัสดีครับพูดจาภาษาพ่วงข้างช่างตั้มนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะนะครับพรุ่งนี้จะไปส่งที่กทมนะครับคันนี้เป็นพ่วงข้าง โฟร์ อิน วัน นะครับเป็นพ่วงข้างบรรทุกพ่วงข้างโดยสารพ่วงข้างนอนนาพ่วงพ่วงข้างเที่ยวได้หมดเลย ชั้นตัวนี้นะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับสูงต่ำได้อันนี้ช่างก็ปรับไว้ ให้เอาไว้เด็กนอนลองดูก่อนนะครับหลังคาก็ปรับสูงต่ำได้นะไม่ ไม่ใช่แค่นี้นะนะครับเบาะอะไรถอดได้หมดเนาะก็จะมีกันสาดให้สี่ด้านเลยอะเดี๋ยวหนูเอากันสาดลงให้พ่อดูดิ อ่ะกันสาดจะมีสี่ด้านอันนี้จะเป็นกันสาดด้านหน้าเป็นกันสาดแผ่นใสทิ้งชายฝั่งฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อน อ่านี่ด้านหน้านะอันนี้ด้านฝั่งมอไซค์ นี่ฝั่งมอไซค์ เป็นกันสาดทิ้งชายปึ๊บประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันไป มาเร็ว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับกันสาดอันนี้เป็นพ่วงข้างขายของด้วยนะครับพ่วงข้างขายของด้วย วี ไอ พี ด้วย บรรทุกด้วยนอนนาด้วยอ่ะดึงดึงเลยดึงเลย ดึงดึงพร้อมกัน อ่าดึงดึงกันพร้อมพร้อมกันดึง ดึงมา อ่าดึงมา ดึงตรงดึงเออ เดี๋ยวดึงก่อนดึงก่อนดึงก่อนอ่าประมาณนี้ ด้านด้านหลังนะ อันนี้เป็น เป็นตะกร้าจัมโบ้นะนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้ด้านข้างนี่เห็นไหมฮะ จริงๆแล้วเด็กก็เนี่ยยืนยืนยืนนี่ยืนดิยืนดิ เออบังบังบังฝนไหมฝนตก
ฝนตก ฝนตก
นี่ประมาณนี้เลยตะกร้าจัมโบ้ครับผมตะกร้าจัมโบ้นี่ประมาณนี้เนาะ มีไฟหน้า ไฟหลังไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังให้นะครับ มีผีเสื้อสามตัวนะครับพรุ่งนี้นะครับพร้อมออกเดินทางนะครับพรุ่งนี้พร้อมออกเดินทางนะครับ เอ่อ แม็กใหม่ยางใหม่โช้คใหม่เน้นย้ำเสมอว่าพ่วงข้างช่างตั้มเป็นพ่วงข้างป้ายแดงเนาะนี่ดูให้รอบคันเลยนะครับก็จะประมาณนี้ นะก็จะประมาณนี้เลยเนาะส่วนถาดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะส่วนถาดเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ให้ดูถาดถาดถาดกลางกันว่าใหญ่แค่ไหน
ไหนถัด
อ่ะเดี๋ยวมาดูถาดนะครับถาดอันนี้จะเป็นถาดถาดถาดด้านหลังนะ
ฝนตก
นี่ถาดด้านข้างนะครับถาดอันนี้เป็นถาดใหญ่ตรงกลางเลยนะครับเป็น
เก็บเลยไหม เก็บเลยไหม
ทั้งหมดมีสามถาดนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆจะจะเก็บละเอาเก็บเลยลูกเก็บเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บกันสาดละนะครับ
โอ้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆเก็บกันสาดไว้นะครับเก็บกันสาดก่อน เก็บไม่ยากครับกันสาดเก็บไม่ยากก็ ม้วนๆขึ้นไปนะครับม้วนๆขึ้นไปนะครับส่วนตัวนี้ก็ดันเข้าไปให้เสมอกันนี่นะฮะ ดันดันให้ดันให้เสมอกันเนาะ ปึ๊บนี่เห็นไหมแล้วก็ม้วนเออแล้วก็ม้วนนั่นแหละจับงั้นนะเออม้วน เออประมาณนี้เลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยเห็นไหมฮะพ่วงข้างช่างตั้มลูกสาวก็เสื้อเหลือง พ่วงก็สีเหลืองตัดเขียวนะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปว่าพ่วงข้างช่างตั้มนะครับรับรองเจอแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ